วัดถ้ำเขาปูน ช่องเขาขาด วัดถ้ำเขาปูน เป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่มีประวัติการค้นพบ แต่มีการบันทึกในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสที่ถ้ำเขาปูนแห่งนี้ และได้โรยพระองค์ผ่านปล่องด้านบนของถ้ำ เพื่อทำพิธีสักการะบูชาพระพุทธไสยาสน์ ซึ่งปัจจุบันปล่องดังกล่าว ชาวบ้านย่านนั้นเชื่อว่า หากใครมายืนใต้ปล่องจะได้รับพลังงานจากแสงที่ลอดผ่านปล่องลงมา ปล่องนี้ก็เลยเรียกว่าช่องรับพลัง ถ้ำเขาปูนก็หมายถึงภูเขาหินนั่นเอง เป็นถ้ำที่เกิดเองตามธรรมชาติ วัดถ้ำเขาปูนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี บริเวณนี้เป็นที่ตั้งของค่ายเชลยศึกขนาดใหญ่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง วัดเป็นที่ตั้งที่อยู่ริมแม่น้ำแคว ที่ทหารญี่ปุ่นใช้เป็นศูนย์พยาบาล เรียกว่าโรงพยาบาลเขาปูน และเนื่องจากด้านหลังติดริมแม่น้ำ นักท่องเที่ยวจึงสามารถเดินทางไปชมวัดถ้ำเขาปูนนี้ได้ทั้งทางบกและทางน้ำ วัดถ้ำเขาปูนอยู่ห่างจากตัวจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ หก กิโลเมตร จุดเด่นของที่นี่นอกจากถ้ำเขาปูนแล้ว ยังมีจุดชมทัศนียภาพของแม่น้ำแควน้อย และมีช่องเขาขาด แถมยังมีร้านกาแฟที่มีจุดชมวิวที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะห้องน้ำที่ต้องไปเช็คอินกันเลยทีเดียว ที่บรรยากาศเหมือนต้องลงไปในชั้นล่าง ซึ่งสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำและรางรถไฟที่ยังมีการใช้งานอยู่ได้ในปัจจุบัน